โอ้ยเยอะ
ดันมาดันมาน้องดันมา ต่อโดนต่อ ต่อโดนไป1 เม็ดสวยน้อง ตัวสไนอยู่นี่ตัวสไนอยู่นี่ หลัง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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวกล้ามทองกล้ามทองกล้ามทองอยู่ไหนอยู่ไหน
เพื่อนอยู่เพื่อนอยู่
มามามา
2,000 years later.
ใช่เหรอ
ต่อโยนก่อนเลย
เอาจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยไม่ได้มา
ต่อมา
ไม่ได้
โดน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  โดนไหนวะ โอ้ยยังไม่โดน โอ้ยไม่ตายน้องโอ้โหมันยิงยังไงวะ
ผมยิงดาวแล้ว ผมยิงดาวแล้วผมยิงดาวแล้วผมตาย
Triple kill.
เรียบร้อยเลย
ยากขยะสไนด์ คนขบว่า
โอ้ไม่มาพี่ไม่ค่อยสบาย
อย่าบอกนะเกมเดียวได้สไนแล้วอ่ะบ้าบอคอแตก อย่าเพิ่งดันนะ มันไปนะต่อขวามีนะ ต่อตรงกลางมาตรงกลางมาเนาะ โอ้ยอย่าหลังเข้าอ่ะ
สองตัวเลย
สวย
Double kill.
เล่นอะไรไม่เป็นหรอ
โห
มันดันมานะต่อ
พี่เอาสไนด์
พี่โดน โอ้พี่โดนหนึ่งเจ็บมากสวยน้อง
First blood.
มีตัวอยู่ airdrop มีตัวอยู่ airdrop พี่
ดาว
มาพี่ขึ้นไป
ใจเย็นนะ
หลัง
ตรงนั้นแบบ
Double kill.
ไม่โดนพี่ไอ้เพื่อนอยู่นี่
เอาดิน้องเก็บมากน้อง สวย
จัด
สวยเฮียเกือบตาย อู้ ไล่ยิงอยู่ข้างหลังยังไม่ตาย
แม่
อย่าให้มันนะ ไอ้ชิบหายเอามา เพื่อนขอได้ไหมล่ะ โอ้มันวิ่งมารอเก็บเลยอ่ะ
เฮ้ย คือนี่เขาท็อปหนึ่งในประเทศเหรอท็อปหนึ่งใน สุดยอดแท้
แต่เขามาเป็นแคนเลยนะ
ไม่ดูคลิปเขากระโดดยิงหัวสไนอย่างเวอร์
มันมาแล้วตอบมาแล้ว อยู่บ้านข้างหน้านะ
คือเขาอะไรแข่งก็พอได้นะ แต่สกิลโอ้ยเหี้ยไม่มีที่ใส่เลย อยู่นี่
เก็บไอ้ดอกทุกรอบ
เอาไอ้ชิบหาย
มาสองพี่
เฮ้ยดอกมีนะต่อ
First blood.
น้องไหวไหม สวย
ตอนนี้บอกผมเก็บไว้ให้
ก็มาสกิลสไนมาเปล่า
เอ้ย
ชิวๆอะ
มันบั๊กอย่างเงี้ย
ไหวนะไหวนะ200ดาว200ดาวไหวชิวไหวชิวเราเล่นซ้ายเราเล่นขวาเราเล่นขวาเลยเราเล่นขวาเลย ออกมาออกมาตีขึ้นนะตีขึ้นบนหัวตีขึ้นบนหัว
นี่
ดันมาดันมาน้องดันมา ต่อโดนต่อ ต่อโดนไป1 เม็ดสวยน้อง ตัวสไนอยู่นี่ตัวสไนอยู่นี่ หลัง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 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวก้ามทองก้ามทองก้ามทองอยู่ไหนอยู่ไหน
First blood.
เพื่อนอยู่มันชุบเพื่อนอยู่
Double kill. Double kill.
มามามา
อะไรสิ เฮ้ยเราไหวไหมเนี่ย
<coughs> ปิดเลยวินเนี้ย
รีบัฟให้แล้วพี่รีบัฟให้แล้ว
ถ้าไอ้ตัวไหนโดนใบเล่นๆเลยนะ โผล่มาเลย
ได้
เราเล่นขวาดีกว่า
อะไรกันแน่ที่เดียวดี
โทษที
ซ้ายออกซ้ายออกซ้ายมาสอง
ต่ออยู่ตรงนั้น
ขวาอีก ขวาสองเรียก ไม่เด็ก
ไม่เห็น
นอกไป
น่าจะโดนใบนะ ต่อแป๊บนึงต่อ
โดนไป
ขวาขวาซ้ายสองบ้าง
สวยน้องสไนล่วงแล้วหนึ่ง
First blood.
ที่ผม
เออได้ได้ได้ตีครบให้น้อง
ทำไมมีหนึ่งหนึ่ง
อย่าง ไอ้ยังไม่เห็นไอ้เหี้ยในบ้าน ปาระเบิดไม่ติดอีกเอ้า
ดึงเพื่อนได้นะดึงเพื่อนได้นะ เออมันออกไปนอกหมอกมันออกไปนอกหมอกไปดักมันได้น้องฝั่งนั้นอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นไงเลื่อนไอ้เนี่ย เลื่อนขึ้นไม่ได้วะ
เจ๊พี่โดนอ่ะ
เฮ้ยอยู่นี่บ้านไหนบ้าน
พี่โดนใบน้อง อุ้ยต่อมันเจ็บมากต่อ
โอ้โห มันมืดแล้วพี่มีตัวมืดแล้วมีตัวมืดแล้ว
โอ้เฮีย3 ตัวเลย
มันมีตัวมืดแล้วนะ
เฮียไม่ได้ยิงสักตัวเลย
ยิงหนึ่งแต่มันวิ่งไปแล้วเฮ้ยแล้ว ตัวหัวขาวอ่ะ
ว้ายเฮ้ย
Double kill.
ตายไป โอ้โห
ขวาไม่ออกมาเลยนะ
พี่จะตาย
ขวาเล่นระเบิดเล่นระเบิด ขวาดันมาขวาดันมา
ข้างบนอ่ะ
เฮ้ยเนี่ย มันเล่นมุมบั๊กเหมือนกันว่ะ
ได้น้องสวย
โอ้โหไอ้โดนอีกแล้ว
เห็นนะแต่มันแบบ
โอ้ไม่ดาวโดน
เฮียโดนมือสไน โอ้โห
Double kill.
แม่งสไนแม่งยืนข้างบนจัดเลย
โอ้
เออ